เข้ามา เดี๋ยวนะ ชื่ออะไรนะ เอาพี่เฟิร์นสอนหน่อย สีม่วงมาแล้วค่ะ อาจารย์ขาแต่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 หน่อยค่ะ ไป แต่ค่ะ น้องเฟิร์น เขาให้ สวัสดี เป็นไง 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 เป็นไงคะ ต้องโหวตใช่ไหมพี่เจี๊ยบ
เอาท่าโลออกมันดังแอว เดี๋ยวค่อยเสียไปแก้มเบียร์
ได้เจ้าเป็นผู้จัดการ
พี่เจี๊ยบทองดีรับจิ๊บ
Happy happy birthday เอา happy happy birthday happy birthday to you.